สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพคู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแบโร่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับผม ก็วันนี้ครับเชลซีครับฟอร์มดีต่อเนื่องครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแบโร่ครับทีมจากลีกทูนู่นเลยครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส สับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นแหละครับทางด้านเชลซีในเมื่อเจอกับทีมรองแบบนี้ครับ ฟอร์มดีต่อเนื่องครับ นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะเวสต์แฮมบุกไปชนะถึงถิ่นเวสต์แฮมครับสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหฟอร์มยอดเยี่ยมจริงครับ ก็มาดูว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านแบโร่ครับชุดสีดำทีมเยือนจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อนครับ บอลขึ้นทางด้านกลับขวาครับ ไหวไหวตรงนี้ ฝากเข้าในตรงนี้ไม่ได้นะครับคูคูเรย่าตัดได้ซันโช บอลมาที่ซันโชครับดึงแล้วฝากมาตรงกลางเอ็นคุนคู เจ้าฟิลิกครับโอ้โหแล้วขวามีว่างแล้วยกไปตรงนี้ได้แล้วครับมาดูอิเก้มาดูอิเก้พาเลี้ยงจี้มาจนสุดเส้นหลังตรงนี้มองข้างในตอกส้นกลับมา เจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกจะเปิดตรงนี้ไม่ผ่านแจ็คสัน <laughs> วนคืนกลับมาก่อนครับโฟฟาน่าฝากมาตรงกลาง เบลลี่ห่อโอ้โหยิงไกลตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกครับของทางด้านเชลซี เนี่ยครับรองซัดไกลตรงนี้โอ้โหไม่ผ่านบล็อกครับทางด้านวัสเซลครับบล็อกได้ดีครับ มาดูเก้ครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้าไป มาดูอีเก้ เล่นสั้นมาครับซันโชจะได้ซันโช ดึงแล้วพาตัดเข้าในเองครับฝากมาตรงกลางเจ้าฟิลิกแล้วไหลช่องนี้เอ็นดุงคูโอ้โห super save นะครับทางด้านฟาร์เมนครับ โอ้โหโอกาสยิงจอจอของเอ็นกุนคูครับ นี่ครับเจ้าเฟลิกครับไหลช่องนี้แล้วยิงตามน้ำไม่จับเลยครับโอ้โห super save นะครับ ครับได้เตะมุมต่อเนื่องนะครับทางด้านเจ้าบ้าน เล่นสั้นมาครับอีกแล้วครับเอ็นคุณครู ข่าวนี้ฝากมาตรงกลาง <laughs> ยังไม่ได้ครับไคเซโดแล้วมาดูบอลสวนครับ เทรฟอร์ดครับมาจะให้การเนอร์ตรงนี้ ยังไม่ผ่านคูคูเรยะ เจ้าเฟลิกเล่นชิงมาตรงนี้เอ็นคุณครู <laughs> จับบอลยาวไปครับวาเซลตัดได้เนบี้เนบี้ให้มาตรงนี้ เทรฟอร์ดออกมาการเนอร์การเนอร์จะแหวกตรงนี้ไม่ผ่านดีซซี่ครับ แล้วมาดูบอลสวนเชลซีซันโชยกมาพื้นที่ว่างตรงนี้สวยครับมาดูอีเก้มาดูอีเก้ยังไม่ยิงแล้วยิงเองตรงนี้โอ้โห บอลเหินข้ามคานออกไปครับโอ้โหตัดสินใจไม่ดีครับมาดูอีเก้ครับ นี่ครับตัดสินใจยิงแล้วบอลมันเหินข้ามคานออกไปเลยครับ นะครับเล่นสั้นมา โซเกนครับ บอลมาตั้งที่แคมเบลฝากมาตรงกลาง เทลฟอร์ดกาเนอร์โอ้โหแล้วแตะหนีตรงนี้ได้สวยครับกาเนอร์มาคนเดียวแล้วเพื่อนมีเติมแล้วพลิกเข้าในแล้วยิงมัน บดบดแหละครับไปเข้ามือโรเบิร์ตซันเชสง่ายๆเลย แจ็คสัน ฝากออกซ้ายมาครับนิวบี้ให้มาตรงกลาง <laughs> โฟเล่ไม่ผ่านดีซซี่ยังได้อยู่ครับเทลฟอร์ดเทลฟอร์ดจะให้ตรงกลางจอร์แดนซันเชลตัดได้ แล้วได้ส่วนด้วยครับเชลซีเจ้าเฟลิก เจ้าเฟลิกดึงแล้วรอเพื่อนเติมมาแล้วครับทางด้านมาดูอิเก้ ฝากมาเจ้าเฟลิกออกขวามามาดูอิเก้มาดูอิเก้ พาตัดเข้าในได้สวย และฝากมาตรงนี้เอ็นคูย้อนคืนกลับมาไกเซโด โอ้ฟาแมนครับ อุยัง super save อีกครั้งช่วยให้แบลลี่ยังไม่เสียประตูครับขออภัยครับแบลโลครับ อูยังยังแค่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ อูแต่บรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนนี้คึกคืนแล้วครับ อูฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับเชลซี มาดูเก้เล่นสั้นมาครับจอร์แดนซันโช ฝากมาตรงกลางไกเซโดไกเซโด <laughs> ยังได้อยู่ครับโฟฟาน่ายิงอัดก็ยังไม่ผ่านบล็อก แล้วมาดู โซเก้ เปิดขึ้นหน้ามาตรงนี้ ยังพักบอลลงได้ครับ <laughs> แล้วยังเล่นไม่ได้ครับ ดิวตี้ฮอออกขวามาโฟฟาน่า โฟฟาน่าจ่ายจะให้ตรงกลางตรงนี้ไม่ผ่านแจ็คสัน เล่นมาตรงกลางครับแคมเบล เทลฟอร์ดตรงนี้ อู้แล้วโควิลตัดบอลได้แล้วครับเจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกออกขวามาโฟฟาน่า เล่นกับมาดูอิเก้จะตอกส้นตรงนี้ไม่ผ่านวัสเซลและยังได้อยู่มาดูอิเก้ ไกเซโดเล่นมามาดูอิเก้โอ้โหแล้วเลี้ยงแหวกตรงกลางมาตรงนี้แล้วบรรจงยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับเชลซีขึ้นนำแล้วครับโอ้โห แนวรับของทางด้าน แบโลพลาดแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมาดูอิเก้ได้สะใจก่อนเลยครับ อูหลังจากที่พยายามกดหลายทีครับเนี่ยครับเลี้ยงแหวกมาตรงกลางเองแล้วซัดด้วยขวาโอ้โหบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ นับหนึ่งแล้วครับทางด้านเชลซีครับ โอ้โหยิงได้ดีครับลูกนี้ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ลองสัตว์ไกลไปหนึ่งหนครับ นับหนึ่งแล้วครับเจ้าบ้านเชลซี ทีมเยือนต้องบุกเข้าใส่แล้วครับ โฟเล่ฝั่งมาตรงกลาง เทลฟอร์ดขวามีเติม ไว้ให้มาตรงเทลฟอร์ด จะแหวกยังได้อยู่ครับกาเนอร์กาเนอร์พลิกแล้วฝากเข้าในแล้วยิงตามนะโอ้โหได้เซฟเหมือนกันครับซันเชสแล้วยิงซ้ำตรงนี้โอโฟเล่โอ้ตามตีเสมอได้ไวเหมือนกันครับทางด้านแบโลครับ โอ้โหนึกว่าจะเซฟได้แล้วครับ ตีเสมอทันควันเหมือนกันครับทางด้านทีมเยือน อูเดียครับ แหวกมาช่องนี้แล้วกาเนอร์ยิงก่อนแล้วแล้ววิ่งมาซ้ำอีกทีครับโอ้โห เซฟมายังไม่พ้นทางปืนแล้วครับแล้วเหลือมุมแค่นั้นครับยังยิงได้ครับทางด้าน ทีมเยือน อูเดียครับทีมจากลีกทูครับก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละครับ
Number sixteen, Sam Foley.
บอลกลับมาเสมอกันครับ ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับแฟนๆทั้งสองทีมก็เข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับ มาดูกันต่อในเกมครับ บอลบุกทางด้านกลับขวาครับไกเซโดไกเซโดฝากมาเจ้าเฟลิกให้มาเอ็นกุนคูจะฝากเข้าในยังได้อยู่ครับ ดิวตี้ฮอซันโชยิงเองตรงนี้ก็ บอลไม่มีน้ำหนักนะครับ ผู้รักษาประตูเปิดขึ้นหน้ามาเจ้าเฟลิกเก็บได้ มาดุยเก้ จะให้ตรงนี้ไม่ผ่านสโตเกอร์ครับ แล้วบอลฝากมาโอ้โหแล้วนิวบี้นิวบี้มีความไวแล้วครับพาเลี้ยงออกมาด้านกว้างแล้วฝากเข้าในได้ยิงตามน้ำตรงนี้โอ้โหทีมเยือนกาเนอร์ครับโอ้ยิงให้ทีมเยือนขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับช็อกเลยครับทางด้านเจ้าบ้านเชลซีครับโอ้โหโดนสวนมาจังหวะนี้ครับ อูเหลือจะเชื่อครับลีกทูครับบุกมานำเชลซีไปแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง อูนี่ครับฝากมาแล้วยิงตามน้ำโอ้โหเสาแรกครับโรเบิร์ตซานเชสไม่ได้ปิดเสาแรกไว้ครับโอ้โหกาเนอร์ซัดด้วยซ้ายตามน้ำครับคู่บอลเสียบโคนเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โหพลาดครับทางด้านเชลซีครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับ ทีมเยือนครับเป็นฝ่ายขึ้นนำบ้างครับ คู่ทีนี้ดู เอนโซมาเรสกาครับจะแก้เกมยังไงครับ ลูกทีมตามหลังไปแล้วครับ เจ้าเฟลิก เฟลิก ยกออกมาทางด้านกาบซ้ายเลยครับ <coughs> แล้ว ซันโชดูดบอลลงไม่ได้ ยังมาเข้าทางไว้ให้มา เทฟอร์ดออกขวามาเลยไม่ทันแล้วครับเป็นบอลทุ่มของเชลซี โควิล ถูกมาซันโช จอร์แดนซันโชฝากมาตรงกลางเจ้าเฟลิก เจ้าเฟลิกแหวกเองครับเล่นกับเอ็นคุณครู แล้วให้ต่อมาสวยครับมาดูอิเก้ฝากมาดูตี้ฮอล สลับมาทางด้านขวาครับให้มามาดูอิเก้พลิกแล้วยิงตามนะโอ้โห super save อุยังยังเสมอไม่ได้ครับ เบลลี่ต้อง เปิดขึ้นหน้ามาผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับโอ้โหเกมสนุกสุดมันเลยครับเป็นทางด้าน แบโลครับบุกมานำเชลซีไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งครับในครึ่งเวลาแรกครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังครับจะเป็นเจ้าบ้านครับเชลซีครับชุดสีน้ำเงินจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างครับ เจ้าเฟลิกยกมาทางด้านกับซ้ายครับจาดันซันโช ซันโชจะฝากเข้าในยังติดอยู่ครับวนขึ้นกลับมาไกเซโดเล่นมาเอ็ดกุนคูจะจ่ายช่องนี้ไม่ผ่านแล้วครับแล้วได้สวนเลยครับเบโล เบโลมากาเนอร์กาเนอร์ <laughs> ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมทางขวา <laughs> ไม่ผ่านโคเวลและยังได้อยู่ตรงนี้คูคูเรยาตัดได้โควิลฝากมาคูคูเรยา คูคูเรยาให้มา <laughs> แล้วตกมาสวยครับเจ้าเฟลิก ออกซ้ายมาจอร์แดนซันโชวันนี้ขึ้นทางด้านกลับซ้ายบ่อยครับทางด้าน ซันโชครับ แล้วเชลซีปรับหมากไว้เลยครับโอ้โหถอดทางด้านมาดูอิเก้ออกแล้วส่งทางด้านโคพาวเมอร์ครับลงมาเล่นครับ โหเนี่ยครับ ต้องขยับแล้วครับเอนโซมาเลสกาครับทีมตามหลังครับ ซันโชอย่างได้ตรงนี้ <laughs> แล้วตรงกลางโดนตัดได้อีกแล้วครับนิวบี้ให้มากาเนอร์ ข้างหน้ามีเติมแล้วตรงนี้ช่องนี้สวยครับ เทรลฟอร์ดเทลฟอร์ด โอ้แล้วไหลช่องนี้มาหลุดด้วยครับกาเนอร์แล้วข้างในมีตรงนี้ดึงแล้วยิงเองโอ้โหโรเบิร์ตซันเชสต้อง ทิ้งตัวพุ่งปัดออกไปก่อนแล้วครับ แล้ว ถอด ทางด้านไกเซโดออกเลยครับ <laughs> น่าจะพักด้วยครับน่าจะมีปัญหาเรื่องความฟิตครับทางด้านไกเซโด แล้วเปิดเข้าในมาตรงนี้กันเนอร์ได้มงโอ้โหเราไปชนกันเองกับทางด้านคูเรย่าเกือบไปครับโรเบิร์ตซันเชส โอ้ยปั่นป่วนเหมือนกันครับแนวรับเชลซี ดูปตี้ฮอฝากมาตรงนี้ไม่ถึงนะครับ โฟเล่โฟเล่ออกขวามาแคมเบล แคมเบลจ่ายช่องนี้กันเนอร์ได้ง้างและยิงตรงนี้โอ้โห super save เหมือนกันแล้วครับโรเบิร์ตซันเชส โอ้ยเกือบไปเกือบโดนหนีห่างไปเป็น สามหนึ่ง ครับ โอ้โหเนี่ยครับ มาดีจริงๆครับทางด้าน แบโร่ครับทีมจากลีกทูนู่นเลยครับ เปิดลูกเตะมุมมาตรงนี้ได้มงจ่อๆโอ้โหไม่ผ่านคูคูเรยาดิซาซี่พาออกด้านกว้างมาครับ โอ้โหต้องดึงช้าแล้วครับตอนนี้ปั่นป่วนไปหมดครับแนวรับเชลซี คูคูเรยา คูคูเรยา พาเข้าในมาเล่นกับเอ็นคุณคู เจ้าเฟลิกยกมาตรงนี้ซานโชพาหนีเข้าในเล่นกับเจ้าเฟลิกเจ้าเฟลิกฝากมาตรงกลางเอ็นคุณคูจะแหวกไม่ผ่านวัสเซล เทรลฟอร์ดครับ แล้วได้ส่วนครับการเนอร์ <coughs> การเนอร์หลอกออกขวามาได้สวยครับ การเนอร์พาเลี้ยงแหวกเองตรงนี้โควิลตัดได้ครับยังได้ทุ่มครับทางด้านแบโล เอาละครับ เทลฟอร์ดครับจะทุ่มสั้นมา เทลฟอร์ดดึงรอจะให้ <laughs> ไม่ผ่านคูเรียยังได้อยู่ครับเกเกตรงนี้ก็คูเรียทิมบอลออกข้างไปเลยครับยังได้ลูกเตะมุมครับ โอ้นี่ครับลูกเซฟของทางด้านโรเบิร์ตซานเชสครับโอ้โห เซฟ มือเดียวครับ
Can the owner of the grey car
โอ้เกือบไปเหมือนกันครับเชลซี
please return to your vehicle? Your lights are on.
เอาละครับ เปิด ยาวมาตรงนี้ยังมงสกัดออกมาได้แล้วมงชงมาตรงนี้ก็มาเข้ามือโรเบิร์ตซันเชสนะครับ ในส่วนของผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยของทางด้านเชลซีครับ ฟอร์มกลับมาดีอีกครั้งครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มเอาชนะ เวสต์แฮมถึงถิ่นครับสามประตูต่อศูนย์แล้วมาดูช่องนี้ก่อนครับโอ้เจ้าเฟลิกตีเสมอได้ครับสองประตูต่อสองครับในนาทีที่หกสิบเก้าครับจากทางด้านเจ้าเฟลิกครับเอาแล้วครับเชลซีกลับคืนสู่เกมแล้วครับ โอ้โหทำประตูได้แล้วครับทางด้านเจ้าเฟลิกครับ เนี่ยครับโอ้โหช่องนี้โคพาเมอร์จ่ายมาหลุดเลยครับแล้วก็ซัดด้วยขวาครับโอ้โหบอลเสียบมุมเข้าไปเลยครับ โอ้คมครับลูกนี้ทางด้านเจ้าเฟลิกครับ อู้เชลซีกลับคืนสู่เกมครับในนาทีที่หกสิบเก้าครับ ในขณะที่ทีมเยือนครับแบโร่ครับห้านัดหลังสุดก็ผลงานร้อนแรงเหมือนกันครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะ นิวพอสตันมาครับสองประตูต่อศูนย์ครับเอ้าแล้ว อู้แล้วเชลซีครับขึ้นนำอีกครั้งครับโอ้โหขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับตัดมาอีกทีโคพาเมอร์ครับตัวสำรองครับ อู้ยิงประตูให้กับเชลซีเป็นสามประตูต่อสองครับโอ้โห ช่องนี้เจ้าเฟลิกทีนี้ โอ้โหตอกส้นคืนมาครับแล้วให้โคพาเมอร์ยิงตามน้ำตรงนี้โอ้โหทำเกมกันสวยจริงๆครับเชลซี โอ้โคพาเมอร์เหมือนจะถลำไปแล้วแต่ยังยิงด้วยซ้ายเข้าไปได้ครับ โอ้โห หลังจากที่ตามตีเสมอได้แป๊บเดียวครับขึ้นนำแล้วครับเชลซี โอ้โหเอนโซมาเลสกาครับแก้เกมได้ดีจริงๆครับ โอ้หลังจากตามหลังอยู่พักใหญ่ครับ กลับมานำแล้วครับ เจ้าเฟลิกจะจ่ายตรงนี้ไม่ผ่านเวเซลแล้วซันโชไปขยันตรงนี้ซันโชรุดมาแล้วครับทางด้านกลับซ้ายผาแตกเข้าในแล้วฝากมาตรงนี้ยิงจอจอโอ้โหเจ้าเฟลิกครับเมาคนเดียวสองประตูครับหนีหาเวนสี่ประตูต่อสองครับลุ้นแฮตทริกฮีโร่นะครับทางด้านเจ้าเฟลิก โอ้โหดีนะครับ เจ้าเฟลิกครับ นี่ครับซันโชดึงแล้วฝากเข้าในมาตรงนี้เจ้าเฟลิกยิงตามน้ำครับโอ้โห ซัดด้วยซ้ายครับตรงนี้ โอ้โห คมกริบนะครับ น่าจะปิดเกมนี้แล้วครับทางด้านเชลซี โอ้โหแล้วยังพอมีเวลาได้แก้ตัวครับทางด้านทีมเยือนอย่างแบโลครับ ตรงนี้เชลซีตัดบอลได้ครับโคพาเมอร์ ฝากมาที่เอนโซ เล่นกับซันโชครับ เอ็นคุณคูเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วเจ้าเฟลิกวิ่งทำทางตรงนี้โดนสกัดผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร บอลมาที่กาเนอร์กาเนอร์จะจ่ายช่องนี้ติดดีซซี่เอนโซ เอนโซฝากมาซันโชเจ้าเฟลิก เล่นกับทางด้านเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูแล้วจะให้ช่องนี้เจ้าเฟลิกแล้วยิงตามน้ำโอ้โหยัง super save ครับฟาร์แมน อูไม่ได้แฮตทริกครับทางด้านเจ้าเฟลิกครับ โอ้โหแล้ว ถอดทางด้านโฟฟาน่าออกมาพักครับทางด้านเอนโซมาเลสกาครับ โอ้โหแล้วก็เปลี่ยนแนวรับเลยครับทางด้านเชลซี เล่นสั้นมาครับเอ็นคุณครูเอ็นคุณครูพาตัดเข้าในมา แล้วยังหาช่องยิงไม่ได้แล้วซัดปั่นเองตรงนี้โอ้โหห้าประตูต่อสองครับทางด้านเชลซีอุบทจะไหลไหลดื้อๆเลยครับการแก้เกมของทางด้านเอนโซมาเลสกาครับ โอ้โหครึ่งหลังมายิงทีเดียวครับ สี่ประตูนะครับ โอ้แก้เกมมาดีจริงๆครับรอบนี้เอ็นคุณครูครับแหวกมาเองแล้วเจอช่องช่องนี้ครับปั่นด้วยซ้ายครับบอลพุ่งหาเสาสองครับ โอ้โหผู้รักษาประตูเฟอร์แมนก็พุ่งเต็มที่แล้วครับไม่ถึงครับ เอาละครับทำประตูได้เหมือนกันครับทางด้านเอ็นคุณครู
Goal for Chelsea, number eighteen, Christophe Nkunku.
โอ้โหน่าจะจบแล้วครับเกมนี้ครับตามหลังถึงสามประตูครับ แล้วยังไม่ยอมครับกาเนอร์แหวกเองแล้วซัดไกลตรงนี้โอ้โหอูไล่มาเหมือนกันครับสามประตูต่อห้าครับทางด้านกาเนอร์ครับขุดตอนนี้ไม่ สนผลแล้วครับเน้นการยิงประตูแล้วครับทางด้านทีมเยือนอย่างแบโลครับ อูลูกซัดไกลของกาเนอร์ตรงนี้ครับ สวยจริงๆครับ คู่มันจริงๆครับเกมนี้ยิงกันแปดประตูไปแล้วครับ อูกาเนอร์มาคนเดียวแล้วไม่มีเพื่อนแล้วลองซัดเองนะครับซัดด้วยซ้ายบอลพุ่งเสียบใต้คานเลยครับ โอ้โห คมกริบเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหยิงกันแปดประตูครับ แต่ยังไม่จบครับยังมีลุ้นแฮตทริกของทางด้านเจ้าเฟลิกอยู่ครับจังหวะนี้ครับ เหมือนกันครับทางด้านทีมเยือนครับการเนอร์ก็ลุ้นแฮตทริกเหมือนกันครับยิงคนเดียวสองประตูครับเอ็นคุนคูให้มาเจ้าเฟลิกดึงและฝากมาเอนโซเอนโซจะแหวกไม่ผ่าน เกให้มาตรงนี้ เทลฟอร์ด เทลฟอร์ด ฝากเข้าในมา เล่นกับทางด้านแคมเบลครับเทลฟอร์ดแล้วข้างหน้าเติมแล้วตรงนี้โอ้โหแล้วล้ำหน้าแล้วครับวาเลน ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับตรงนี้วิ่ง วิ่งไปช่องนี้โอ้โหแล้วแนวรับเชลซีครับดักล้ำหน้าได้ดีครับ ดีซาซี่ครับ ฝากมา ทูซิน ออกซ้ายมาเลยครับซานโช เจ้าเฟลิก โคพาเมอร์ครับ โคพาเมอร์เหวียงเหลียงแหวกตรงกลางออกขวามา เอ็นกุนคูเอ็นกุนคูแล้วกระชากหนีตรงนี้ข้างในมีเจ้าเฟลิกฝากมาคูคูเลยย่าปั่นตรงนี้โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับฝังเลยครับหกประตูต่อสามครับจากคูคูเรย่าครับ โอ้โหตรงนี้เชลซีครับฟอร์มหยุดไม่อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ เอ็นคุณคูครับตัด cut back มาให้แล้วคูคูเรย่าปั่นด้วยซ้ายครับไม่เหลือนะครับ โอ้โห กดลูกนี้ครับ หกประตูต่อสามครับ โอ้โหต้องวิ่งไปดีใจกับแฟนๆนะครับสะใจครับทางด้านคูคูเรย่าครับ โอ้เกมเปิดแลกกันสนุกครับคู่นี้ ดูที่หอ จะฝากตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเชลซีทำได้ครับเอาชนะ ทีมอย่างแบโลไปได้ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ